แล้วสิ่งที่มิ้นเห็นนะอันนี้มิ้นมาเล่าให้ฟังทีหลังนะว่ามิ้นเห็นอะไรสิ่งที่มิ้นเห็นมันคือหน้าคนเว้ยคือพอมันหันไปอ่ะมันบอกว่ามันเห็นหน้าคน แล้วหน้าคนที่มันเห็นน่ะคือมันบอกว่ามันเหมือนเพื่อนคนนึงที่แบบมันนอนโรงเรียนเหมือนกัน แล้วทีเนี้ย
แต่นอนคนละตึกกันนะนอนคนละ
ใช่ใช่แต่นอนคนละตึกกันแล้วทีเนี้ยพอมันเห็นอย่างนั้นใช่ไหมมันก็กรี๊ดเพราะว่าอ่ะทุกคนถึงแบบว่า ถึงมันเห็นเป็นหน้าคนแล้วเห็นเป็นเพื่อนเราอ่ะแล้วมันอยู่อย่างนั้นอ่ะยังไงก็กรี๊ดถูกไหมยังไงมันก็ต้องแบบกลัวเพราะห้องพยาบาลอ่ะอ่ะทุกคนคือรู้แหละเลยว่ามัน เรื่องลือ เรื่องลือชื่อเสียงเนาะห้องพยาบาลอ่ะห้องพยาบาลโรงเรียนเราอ่ะแล้วก็เออมินมันก็กรี๊ดเว้ยแล้วแบบ
พี่ทัศน์
ฮะ
เธออยู่คนเดียวปะ
เออถ้าถามทั้งบ้านอ่ะไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ว่าในห้องตอนเนี้ยอยู่คนเดียว
เนี่ยอยู่สองคนกับอีกสองตัวเนี่ยกลัวจะตายอยู่แล้ว
ไม่แต่ปกตินี่เป็นคนที่ไม่กลัวคือถามว่าไม่กลัวได้ไหม เรียกว่า ก็อาใช้คำว่าไม่กลัวก็ได้มิ้นมันก็กรี๊ดแบบกรี๊ดเสียงดังเลยทุกคนแล้วน้ำหวานอะที่มันยืนเล่นอยู่อะ ไม่
ขำตรงนี้แหละตลกมาก
อันนี้ตลก คือน้ำหวานอะมันประมาณว่ามันยืนเล่นโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมแล้วพอมันได้ยินมิ้นกรี๊ดอะแล้วมิ้นมันวิ่งเว้ยมิ้นมันกรี๊ดเสร็จแล้วมันลุกขึ้นแล้วมันวิ่งมาหาเราเลยมันวิ่งมาตรงที่ที่เรานั่งอยู่อะแล้วทีเนี้ยน้ำหวานมันเห็น น้ำหวานมันก็แบบ ตาตาตาน้ำหวานอะมันเลิกลากเว้ยแล้วมันก็ระวังโทรศัพท์แล้วมันก็ค่อยๆเดินมาหาเรา
ค่อยๆวางเลยนะค่อยๆวางด้วย
ใช่มันเป็นประมาณว่าเดินอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนมินกี้ใช่ไหมเลิกลากเลิกลากค่อยๆวางแล้วก็ค่อยๆเดินไปอ่ะคือทุกคนมันเหมือนคนที่แบบทำอะไรไม่ถูกอ่ะแล้วแบบตลก
ไม่คือในความคิดตอนนั้นพี่หวานคงน่าจะแบบอพยพออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดจะดีมาก
ใช่ คือเพราะว่า เราอะเรามองไปทางกระจกใช่ไหมล่ะเรามองไปทางนู้นแล้วมิ้นก็คือแบบวิ่งออกมาจากตรงนู้นก็คือน้ำหวานน่าจะรู้ได้แล้วว่ามันตรงนู้นมันมีอะไรอะก็เลยแบบออกจากนั้นให้ห่างที่สุดจังหวะที่ว่ามิ้นกับน้ำหวานเดินมาหาเราวิ่งแบบเดินมาหาเรากันใช่ไหมตัวเราอะยังหันไปทางนู้นอยู่เพราะเราอะอยากรู้ว่ามันคืออะไรเราเป็นคนที่แบบว่าเราไม่กลัวไงแล้วเราแต่เราอะอยากรู้ แล้ว อยู่ๆอะแสงนั้นอะมันก็ดับปุ๊บไปเลยอะดับ เอาจริงๆทุกคนตอนนั้นอะ moment ตอนนั้นอะเราอะนึกว่ามันคือแฟลชจากมือถือเว้ยเรานึกว่าเพื่อนคนที่มานอนอีกอาคารหนึ่งอะมาแกล้งเรา คือปกติอะ อ่านเล่าก่อนคือมันมีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่า เป็นเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละแต่ว่านอนคนละห้องกันนอนคนละอาคารเราอะนอนห้องพยาบาลแล้วเพื่อนอีกสองคนอะนอนที่ห้องดนตรีไทยที่อยู่อีกอาคารหนึ่ง อาคารห้องพยาบาลกับอาคารดนตรีไทยมันอยู่ห่างกันแบบว่าห่างกันมากเลยนะ
เป็นโยชน์
ใช่อยู่ห่างกันแบบห่างกันมากแล้วตอนแรกอ่ะเราก็นึกว่าพอมิ้นมันบอกว่ามิ้นมันเห็นเหมือนไอ้นั่นไงมิ้นมันเห็นเหมือนคนที่อยู่อีกอาคารหนึ่งก็คือคนที่ชื่อเพชร
อืม
มิ้นมันเห็นเหมือนคนเหมือนเพื่อนเราที่ชื่อว่าเพชรเว้ยแล้วเราอ่ะก็ว่าไอ้พวกนี้มาแกล้งแน่ๆเพราะมันสิ่งที่เราเห็นอ่ะมันเหมือนแสงแฟลชไฟฉายแล้วมันส่องขึ้นหน้าอย่างเงี้ยนึกออกไหมทุกคน
โทรไปสิ
เออแล้วเราก็โทรไปเว้ยตอนแรกอะเราก็โทรไปไม่ใช่ตอนแรกเรายังไม่โทรก่อนพอเป็นอย่างนั้นใช่ไหม <laughs> พอเห็นว่าแสงมันดับอะเราอะเห็นเหมือนแสงแฟลชโทรศัพท์เราก็เลยเดินออกไปดูเราแบบอุ้ยเราใจกล้ามากตอนนั้นเราแบบ
กล้าเนาะกล้าเนาะโอ้
เรางงแต่เราไม่ได้เดินไปถึงขั้นแต่เราอะคือประตูด้านหลังอะเราล็อกไว้แล้ว
ชะโงกชะโงก
ประตูด้านหลังเราล็อกไว้แล้วเราเลยต้องออกจากด้านหน้า คือเราอะเดินออกมาจาก ด้านทางหน้าห้องแล้วเพราะว่าเราเห็นจากหลังห้องใช่ไหมแล้วเราเดินอ้อมไปอ้อมไปแต่ว่าเราอ้อมไปไม่สุดเราอ้อมคือเหมือนไปชะแง้มดูอะว่ามันมีใครไหมแล้วคือเราไม่เห็นใครไงเราก็เดินเดินกลับเข้าห้องมา
อันเนี้ยคือด้านหน้าถ้าออกไปจากทางประตูด้านหน้าทุกคนจะน่ากลัวกว่าอีกนะเพราะว่ามันต้องไปพอเปิดใช่ไหมเปิดประตูด้านหน้ามันจะเห็นอีกอาคารหนึ่งเพราะมันจะแบบอยู่ตรงข้ามกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องเดินอ้อมไปแล้วก็เลาะด้านหลังเพื่อไปดู
ใช่แล้วมันมืดตรงนั้นอะมันมืดมาก
ว่าด้านหลังพยาบาลเนี่ย โทรแล้วโทรแล้วตึกมันเป็นตึกทึบไงแล้วคือเราต้องเซอร์ไพรส์ไงถ้าเกิดมีอะไรก็คือจะแบบ มันจะเซอร์ไพรส์มาก
ใช่ แต่นี่คือในใจอะในใจคือคิดไว้แล้วว่าโดนแกล้งแน่ๆก็เลยแบบว่าเออออกมาดูเพื่อความสบายใจของตัวเองแหละตอนนั้นอะยอมรับเลยว่าแบบ ก็แบบว่าแอบนี้นิดนึงเพราะว่ามันคือครั้งแรกที่ว่าเราได้มานอนห้องพยาบาลอะคือปกติ
โทษแล้วโรงเรียนมันเงียบขนาดนั้นเลยแล้วตอนนั้น
เธอมันคือโรงเรียนในช่วงเที่ยงคืนอะ
เอาเออน่ะเออเวลานั้นก็
<laughs> มันคือโรงเรียนในช่วงเที่ยงคืนอ่ะทุกคนมันไม่มีใครแล้วแบบ คือบอกได้เลยว่าเพื่อนที่อยู่ห้องดนตรีอ่ะเราเชื่อว่ายังไม่นอนเพราะปกติก็คือนอนดึกกันอยู่แล้ว เพื่อนที่นอนห้องดนตรีไทยคือเขาจะมีครูอยู่ด้วยจะมีครูที่อยู่ห้องดนตรีไทยอ่ะแกชื่อว่าเออไม่ต้องบอกชื่อก็ได้แกแบบแกอยู่ประจำอยู่แล้วใช่ไหมแกแบบเพราะบ้านแกอยู่ในโรงเรียนแล้วแกก็แบบเออมานอนห้องดนตรีไทยกับพวกนี้ กับเพื่อนๆเราแล้วเราก็แบบเดินออกไปดูแล้วเราไม่เจอใครเราก็เดินกลับมาในห้อง แล้วเราก็ไปบอกไอ้มิ้นท์กับน้ำหวานนะเราก็บอกว่าเออเนี่ยนะเราเดินออกไปดูมาแล้วเราไม่เจอใคร เราก็บอกว่าเออให้โทรไปหาเพชรดูเพราะว่าที่เราเห็นนะที่มิ้นท์เห็นนะมันคือหน้าเพชรเว้ย แล้วเราก็เออให้โทรไปหาเพชรแล้วพอโทรไปอ่ะเพชรบอกว่าเพชรอยู่ห้องดนตรี ตอนแรกเราก็เออเราคือโทรผู้คนเราเห็นอย่างนั้นนะเราก็ไม่เชื่อถูกไหมเราก็แบบว่า ไม่เชื่อไม่เชื่อก็แบบว่าเปิดกล้องให้ดูเปิดกล้องให้ดูแล้วเพชรก็คือแบบว่า ไม่คือตอนนั้นอ่ะเหมือนกับว่า คือภายในห้องดนตรีอ่ะสัญญาณมันอับทุกคนมันอับสัญญาณ Wi-Fi คือปกติอ่ะเราจะใช้Wi-Fi ของโรงเรียนอยู่แล้วไง Wi-Fi ฟรีของโรงเรียนอ่ะ เราก็เลยแบบว่าแต่ว่าห้องดนตรีอ่ะ โอ้ยทุกคนอย่าว่าเลยห้องพยาบาลสัญญาณก็อับแบบเป็นพื้นที่ที่อับสัญญาณ Wi-Fi มากเออนั่นแหละ แล้วก็ห้องดนตรีอ่ะมันก็อับแต่ห้องดนตรีจะอับเป็นบางจุดเว้ยจะอับเฉพาะ คือห้องที่ใช้สำหรับนอนอ่ะคือห้องดนตรีมันจะมีห้องเขาเรียกว่าเป็นห้องเล็กเป็นห้องเล็กที่สำหรับว่าเก็บของนู่นนี่นั่นเก็บแบบ เออนั่นแหละเก็บของอะไรพวกนี้ก็ไปนอนในห้องนั้นแหละแล้วห้องนั้นมันอับสัญญาณแล้วเราก็บอกให้มันเปิดกล้องเพชรก็แบบไม่เปิดเพราะมันไม่ใช่ไม่เปิดหรอกมันเปิดไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับว่าสัญญาณมันขาดขาดหายหายอ่ะทุกคนแล้วเหมือนเราคุยกันจับสับไม่ได้อ่ะโทรไปก็แบบเดี๋ยวมันก็ตัดสายบ้างเพราะว่าด้วยความที่สัญญาณมัน คือทางฝั่งเราสัญญาณก็ไม่ได้ดีอะทุกคนฝั่งนู้นสัญญาณก็แบบก็ไม่ดีอะมันก็เลยแบบว่าติดสื่อสารกันไม่ได้เว้ย ทีเนี้ย เราก็เลย นั่นแหละโทรกันไปโทรกันมาจนเพชรกับพัดนางนอนด้วยกันใช่ไหมนางไปนอนห้องดนตรีด้วยกันสองคนแล้วเราก็เราสามคนอยู่ห้องพยาบาลกันทีนี้เพชรกับพัดก็เดินลงมาเลยเดินแบบเดินจากห้องดนตรีอ่ะ เดินมาห้องพยาบาลเลยเดินแบบเดินมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ก็ พอเราได้เจอหน้ากันเราก็แบบว่า ก็ได้ข้อสรุปว่าเพชรอ่ะมันไม่ได้มาจริงๆมันไม่ได้มาแกล้งจริงๆเพราะว่าปกติทุกคนคือถ้ามันมาแกล้งอ่ะตอนมันวิ่งกลับห้องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเห็นถูกไหมเพราะเราเดินออกไปดูขนาดนั้นอ่ะหรือถ้ามันแอบเราก็ต้องแบบว่าเห็นอะไรคือเราต้องเห็นบ้างอ่ะนะเพราะ ว่าพื้นที่ตรงนั้นอ่ะถ้ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามันจะวิ่งไปแอบอ่ะมันต้องใช้ระยะเวลาในการวิ่งพอสมควรอ่ะทุกคนมันเลยต้องแบบว่าถ้ามันจะวิ่ง
อย่างน้อยอะต้องได้ยินเสียงวิ่ง
ใช่แต่เราไม่ได้คือเราแบบว่า มันไม่มีอะไรเลยทุกคนตรงนั้นอ่ะเราก็เลยแบบว่า ตอนนั้นเราใจไม่ดีนะเราแบบว่าก็ไม่เป็นไรก็อยู่กันแต่ในห้องไม่ต้องออกไปเพราะว่าจากที่เห็นนะเขาอยู่ได้แต่นอกห้องนะ เขาคนนั้นคือเขาไม่เข้ามาไงเราก็แบบว่าถ้าเขาไม่เข้ามาเราก็ไม่ต้องอะไร เราก็พยายาม นอนพยายามอะไรกันเนาะอุ้ยนี่คือใจกล้ามากเพราะว่าด้วยความที่ว่าสองคนนู้นเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมแล้วห้องพยาบาลนะเตียงมันแบ่งเป็นล็อกๆเราก็เลยแบบว่ามันจะมีล็อกฝั่งผู้หญิงกับล็อกฝั่งผู้ชายเราก็เลยแบบว่าต้องมานอนฝั่งผู้ชายเพราะว่าถ้าไปนอนกับฝั่งผู้หญิงอะมันจะน่าเกลียด แล้วก็แบบว่ามานอนฝั่งผู้ชายคนเดียวเราย้ำเลยว่าคนเดียว แล้วฝั่งผู้ชายอ่ะมันเป็นฝั่งที่อยู่ใกล้ชิดกับจุดนั้นที่เราเห็นมากที่สุด เรายอมรับว่าวันนั้นเราแบบคือถามว่าวันนั้นกลัวไหม ไม่ได้กลัวแต่คือไม่อยากเห็นแล้วอะนึกออกไหม แล้วก็แบบเราก็มานอน เราก็นอนปิดไฟอ่ะปิดไฟไม่หมดด้วยเปิดไฟไว้ดวงหนึ่งก็คือเปิดไว้ฝั่งทางฝั่งของห้องเก็บของก็คือตรงนั้นมันจะได้พอแบบมีแสงสว่างบ้างนั่นแหละทุกคนแล้วก็เราก็นอนเนาะแต่ว่า ระหว่างที่นอนอ่ะไม่ใช่ระหว่างที่นอนหรอกคือเราหลับไปแล้วแล้วเราอ่ะมารู้สึกตัวเพราะว่า เราไม่แน่ใจว่ามันช่วงไหนแต่เรา คาดว่าน่าจะช่วงประมาณตี 4หรือตี 3ประมาณนั้นแหละเราอะ ตื่นขึ้นมาเว้ยเพราะเราได้ยินเสียงคนเดินเราก็นึกว่ามิ้นท์กับน้ำหวานอะมันตื่นกันแล้วคือตอนแรกเรานึกว่ามันเช้าแล้วเว้ยเราก็เลยแบบว่า คือเราลืมตามาดูอะ ไฟมันยังปิด แล้วแต่เรายังได้ยินเสียงเดินนะได้ยินเสียงเดินแบบรอบรอบรอบเตียงอะไรเงี้ยรอบเตียงที่เรานอนอะ ได้ยินเสียงเดินได้ยินเสียงคนเดินแต่มันไม่ใช่เดิน มันไม่ใช่เดินแบบหลายคนนะมันคือคนคนเดียวเดินแล้วแบบเดินวนไปวนมานึกออกปะ มันจะประมาณนั้นแล้วก็เราก็หันไปดูเราไม่เห็นใคร เราก็แบบว่า เอาอีกแล้วแหละเพราะว่า ไม่แต่ปกติที่เราเจอเราจะเจอตอนที่เราอยู่คนเดียวไงนี่แบบเรานอนกันอยู่3คนไม่ใช่นอนอยู่3คนหรือเปล่าคืออยู่ในห้อง3คนอ่ะแต่เราแค่นอนอยู่คนเดียวแค่นั้นแหละ เรารู้สึกว่าแบบโหวันนั้นน่ากลัวจริงแบบว่าคือเหมือนที่เราเห็นอะเราไม่เห็นนะทุกคนเราได้แค่ได้ยินเสียงเฉยๆ เราได้ยินเสียงอย่างเดียวเราเลยแบบว่า แต่ว่าเนี่ยเหมือนรอบเนี้ยเป็นรอบที่เรา Amazing มากคือแบบโหมันเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอแบบ
ว้าวว้าวว้าว
ใช่ทุกคนมันเห็นแบบเห็นหน้าคนเห็นเป็นหน้าคนเลยแล้วรู้สึกว่าเนี่ยนี่คือครั้งแรก ในชีวิตเราที่แบบว่าเราเห็นชัดขนาดนั้น แล้วก็ตื่นเช้ามันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วแล้วเราก็ไปเล่าเรื่องเนี้ยให้ครูฟังให้ครูที่อยู่ประจำห้องพยาบาลนะฟัง และแกก็บอกว่าเออห้องเนี้ยมันก็มีแบบมีหลายคนเจอแต่ว่า ซึ่งแต่ละคนเจอแบบว่าเจอคนละแบบกันหมดเลยนะเจอแบบ เอาง่ายๆคือมันเหมือนมีหลายตนอะ มีเยอะอะเออมันเลยแบบว่าเจอคนละแบบกันแต่ว่า เรื่องปกติที่ทุกคนเจออะคือเวลาอยู่คนเดียวจะชอบมีเสียง อยู่ในห้องพยาบาลเสียงแบบก็แก๊กเสียง เคาะเสียงอะไรเงี้ยจะมีบ่อยคือครูที่มาทำงานห้องพยาบาลเวลาแกมาทำงานอะไรเงี้ยแกก็บอกว่าแกก็ได้ยินเหมือนกันเออ
มีครูคนหนึ่งที่แกจะมาทำงานบ่อยมากที่โรงพยาบาลคือ แกจะทำงานเกี่ยวกับ งานอะไรนะเหมือนที่ผ่านมา
คือแกเป็น
คสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ประกันเหรอ
ใช่คือแกประจำในกลุ่มงานประกันของโรงเรียนก็คือประกันอุบัติเหตุของโรงเรียนอะ
เออนั่นแหละแล้วคราวเนี้ยคือแบบแกอ่ะจะค่อนข้างที่จะ บางอาทิตย์อ่ะบางอาทิตย์แกทำงานกลางคืนด้วยนะบางอาทิตย์อยู่ที่โรงเรียนแล้วคือแกจะไม่อยู่คนเดียวเลยแกจะพาสามีแกกับลูกแกอีกสองคนมาอยู่ด้วยตลอด
ใช่ แกจะแบบว่าพาไออย่างน้อยแกก็จะพาลูกของแกมาคนหนึ่งแกมีลูกสองคนเนาะแกก็แบบ บางทีแกก็เออพาลูกแกมาคนหนึ่งเพื่อมาอยู่เป็นเพื่อนเนาะนั่นแหละแล้วเราก็ไปบอกครูหึ
แล้ว ใช่ลูกของครู ก็คือเห็น
เคยเล่าให้ฟังที่ไปเห็นที่ห้องดนตรี
อันนี้เดี๋ยวไว้เล่าอีกครั้ง
อันนี้เดี๋ยวค่อยเล่าอันนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
คือทุกคนก็มันมีเยอะมากนี่เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเรื่องเล็กๆเท่านั้นนะทุกคน
ใช่ ใช
ใค่รอยากจะติดตามอยากจะฟังต่อสามารถติดตามได้ที่ช่องอะไรนะพี่เติ้ล
ก็ช่อง YouTube SiRin Channel นะครับ ก็ติดตามกันไว้เยอะๆเนาะเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปสนุกๆมาให้ดูกัน ก็นี่แหละก็คอนเทนต์แรกเล่าเรื่องผีเนาะเกี่ยวกับโรงเรียนของเรา มันจะไม่จบเท่านี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะพยายามหาเวลามาเล่ากันอีก
หา EP ต่อไป
ใช่จะทำ EP ต่อๆไป เพราะว่าตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณกี่โมงแล้วน้อง Paow ตอนนี้
ตอนนี้ก็เที่ยงคืน34 นาทีเลยพี่เติ้ลเป็นเวลาที่กำลังดีมาก
เออ กำลังดีใช่
น่ากลัวขนลุก
แต่ว่า นั่นแหละ แต่เอาจริงๆเรื่องยังไม่จบนะ
คือเอาแค่หอมปากหอมคอไปก่อนตอนนี้
<laughs> ใช่
เราก็พยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆกันมาคิดไม่ออกก็เลย
อืม
เอาคอนเทนต์เล่าเรื่องผีกันมานี่แหละ
แล้วก็ คือช่วงเนี้ยทุกคนเรายังแบบว่าเรายังไปเจอกันไม่ได้เนาะเพราะว่าสถานการณ์โควิด-19 มันก็ยังแบบว่า
ตอนนี้ก็ การทำคลิปด้วยการวิดีโอคอลอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหานะทุกคนมีปัญหาเรื่องสัญญาณอะไรอย่างนี้แหละ
ใช่มีปัญหาเรื่องแบบว่า เออเรื่องสัญญาแล้วก็เรื่องแบบว่าเรื่องอัดหน้าจอเรื่องอะไรอย่างนี้นะเพราะมันแบบว่า
ใช่ ใช่เสียงไงหากถ้าเกิด
ใช่เรื่องเสียงเรื่องอะไรอย่างนี้
ภาพอะไรออกมาไม่ชัดก็ขออภัยทุกคนด้วยที่ทำให้อาจจะผิดหวังนิดนึง
ใช่
แล้วก็เรื่องที่เราจะมาเล่าเรื่องนี้ถ้าหากใครว่าไม่น่ากลัวอาจจะมีอีกหลายๆเรื่องที่คุณคิดว่าน่ากลัวก็เป็นได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว EP เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเรามาเล่าเกี่ยวกับห้องดนตรีไทยดีกว่าทุกคน
เราทิ้งท้ายไว้แค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีกันนะจ๊ะบ๊ายบายพี่เติ้ลไปแล้วบ๊ายบาย
เออ ฝันดีกันนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย